โอ้ยมือนี้เคยมาอีสานมาดีเพลเล่นสาวโว้ย เฮ้ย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  เฮ้ยสาวผมแล้ว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยู โอ้ยปวดหัว โอ้ยเขาบอกว่าจะมาเจออีสานว่าเจออีสานขนาดนี้ล่ะ ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการรอบรู้โอท็อปองค์ความรู้สู่ความเป็นเจ้าของธุรกิจโดยตัวท่านผู้ชมเองครับ รายการนี้สนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสบสันติสุริวงศ์อยู่กับคุณสุวัฒน์อยู่แท้กุลนะครับสวัสดีครับคุณสุวัฒน์นี่เป็นตัวแทนจากกลุ่มเครื่องดนตรี พื้นบ้านอีสานสุขสำราญอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ตำบลทุ่ง
กระตาด
กระตาดพัฒนานะครับ เอาละครับท่านผู้ชมคงยังสงสัยนะครับว่ากลุ่มนี้เข้ามาเป็นอย่างไรกลุ่มที่ผลิตดนตรีอีสานเนี่ยนะครับ
ครับ
อยากจะให้เล่าเลยครับความเป็นมาของกลุ่มนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับแต่เดิมก็พวกเราก็พากันทำเครื่องดนตรีขึ้นมาแล้วก็ใช้เล่น
เล่นกันในหมู่บ้านเท่านั้น
ครับครับเล่นในหมู่บ้าน
ไม่คิดจะเป็นสินค้า
ครับ
อืมแล้วไงต่อ
พอทีนี้ก็มีคนเห็นมีคนเห็นมีคนชอบเขาก็ขอ
สวยนี่นะแม่พญานาคนี่สวยแล้วไงต่อ
ครับ ขอซื้อขอซื้อ
เออ เดี๋ยวต้องซื้อด้วย
เราก็เลย เริ่มทำขึ้นมาปากต่อปากก็ทำขายไปเรื่อยทีนี้
ปากต่อปากเขาบอกว่าสินค้าเราดี
ครับ
แล้วขั้นตอนในการผลิตของเราทำอย่างไรถึงคนถึงชอบสินค้าของเราเหลือเกิน
อ๋อก็จะต้องเตรียมไม้ครับอย่างพิณนี่จะเป็นไม้ขนุนเราก็จะ
อ๋อ โอ้เนี่ยแดงๆนี่ไม้ขนุนนะ
ครับครับไม้ขนุน
แล้วขาวๆอ่ะ
แล้วขาวๆนี่เป็นไม้โมกมันครับ
โอ้เมื่อวันนี้น่าไปหัวพญานาคสวยจังเลยนะครับแล้วก็นี่คือจุดเด่นของสินค้าเรา
ครับ ใช่ครับ
แล้วจุดเด่นนี่หมายถึงว่าเสียงดนตรีมันไพเราะไหมที่บ้านอื่นเขาดนตรีไม่ไพเราะเท่าบ้านเรา
ครับ อ่าเสียงดนตรีนี่จะเป็นมาตรฐานครับคือเราจะมี
อ๋อแต่ว่าความจุดเด่นของเราคือการออกแบบ
ครับ
พิณของเรารวมทั้งสินค้าตัวอื่นผมน่าสนใจนะเด็กน้อยพวกนี้นะตัวน้อยๆเนี่ยมาทำอะไรช่วยเหลือชุมชนในการผลิตสินค้านี้รู้หรือเปล่า
อ่าเขาก็จะมา อ่าเรียนรู้นะครับจากการ
ครับ
สร้างพิณสร้างเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นนี่คนที่อ่ามีฝีมือดีหน่อยก็จะมาทำส่วนงานที่ชิ้นละเอียด
เออ
ส่วนงานที่อ่าไม่ค่อยละเอียดมากนะก็สามารถใช้แรงงานทั่วไปได้ครับ
เออ ใช่รายงาน อ่าใช่ใช่ใช่
ทีนี้พวกเด็กๆก็เขาจะมาเรียนรู้วิธีการทำต่างๆเครื่องดนตรีที่เราทำนี้
จ้า
ส่วนมากจะใช้ใน เอ่อเป็นบริการของโรงเรียนต่างๆที่มาใช้บริการของเรา
เรียกว่าสินค้าของเราเนี่ยโรงเรียนต่างๆเนี่ย ชอบเลยละ
ครับ
ทั้งสวยทั้งดีทั้งมีราคาไม่แพงเป็นที่นิยมกันนะครับ
ราคาไม่แพง ครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นไงทุกอย่างผมก็สงสัยนะ พิณก็ทำ
ครับ
ไอ้อย่างนั้นกองก็ทำเขาเรียกกองอะไรกองใหญ่นะ
กลองก็ทำ อ่ากลองใหญ่เรียกว่ากลองลำมนาครับ
ลำมนาไอ้ลำมนาไม่ใช่สิ่งนี้เหรอ
ครับ และอ่าอันนี้เป็นลำมนาอีสานครับ
เอาโด
ครับ
ผมนึกว่าลำนาภาคกลางเขาตีสองข้างนะ
ครับภาคกลาง
โอเคและไอ้ตัวยาวๆ
ตัวยาวๆนี่
ทางเหนือเรียกกองตีนช้างหรือกองยาวยาวที่นี่เรียกว่าอะไร
ครับ ครับ อันนี้เรียกว่ากลองยาวเหมือนกันครับ
กองยาว
ครับแต่ภาคอีสานของเราจะเรียกว่ากลองมีเอว
มีเอล
ครับมีเอวมันมันจะมีเอวอ่ะ
อ๋อมีเอว ตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
เล่าให้ท่านผู้ชมได้นะครับว่าจะมี คำแนะนำอย่างไรให้หมู่อื่น ชาวบ้านที่อื่นเขาจะทำมา ค้าขายพัฒนาสินค้าอย่างนี้ให้เจริญรุ่งเรืองได้
ครับก็ต้องพยายามทำสินค้าตัวนั้นให้มันดีรักษาคุณภาพให้ คงที่
อืม
คงเส้นคงวา
คงเส้นคงวา
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือกลุ่มเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานสุขสำราญอยู่ที่ตำบลทุ่งกระตาดพัฒนาครับ อยู่ที่อำเภอหนองกี่
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์แห่งภูมิปัญญาคนท้องถิ่นธุรกิจสร้างรายได้ให้ชุมชนนี้นะครับร่ำรวยกันกับกัน คุณรู้ไหมรายการนี้คือรายการอะไรรอบรู้โอท็อปนะครับ องค์ความรู้สู่ความเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยตัวของท่านผู้ชมเองครับรายการนี้สนับสนุนโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ
สสวครับ
โอ้ยเก่งจริงนะครับรายการรอบรู้โอท็อปมีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณและก็สวัสดีท่านผู้ชมตรงนี้นะครับขอบคุณสวัสดี
ครับ
อ้าวดนตรีมีอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห